ครับท่านผู้ฟังและในวันนี้หลายท่านติดตามเกี่ยวกับการประชุมระหว่างไทยกับกัมพูชา นั่นคือการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับนักวิชาการผู้ที่มีประสบการณ์ในการวิเคราะห์เกี่ยวกับการต่างประเทศ ติดตามด้านความมั่นคงอย่างลึกซึ้งท่านหนึ่ง นั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากร นักวิชาการอิสระและผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคง อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณท็อปครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ครับอาจารย์ตามที่ได้เกริ่นไว้ครับ อาจารย์ครับในวันนี้ สิบสี่ มิถุนายนจะมีการประชุม JBC ไทยกัมพูชาหรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมในวันนี้ครับ อาจารย์คาดการณ์ว่าการประชุมวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรบ้าง และจากที่ผ่านมาเนี่ยท็อปได้ติดตามข้อเสนอของอาจารย์ว่าไทยจะต้องสร้างความไม่สะดวกให้กับกัมพูชา เพื่อให้การเจรจาเนี่ยเป็นไปอย่างตามความต้องการของเรามากขึ้น ตอนนี้เราดำเนินการในเรื่องนี้ไปเพียงพอแล้วหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ จริงๆการสร้างความไม่สะดวกให้กับกัมพูชา แต่ว่าไม่กระทบกับประชาชนทั้งสองฝ่าย
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งในมาตรการการต่างประเทศที่สร้างแรงกดดัน
ครับผม
โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังในการปะทะกันนะครับ แรงกดดันทางเศรษฐกิจก็ดี ทางการเมืองระหว่างประเทศก็ดี
ครับ
หรือภาคประชาสังคมก็ดีนะ อาจจะช่วยให้การเจรจาในส่วนของเราเนี่ยมีความได้เปรียบบ้าง
ครับผม
มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในเรื่องนี้ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็คือว่าได้มีการคัดกรองบุคคลที่จะเข้าออกตามแนวชายแดนนะครับ
อืม
แล้วก็มีการกำหนดประเภทของการเข้าออกกำหนดเวลานะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดควบคุมเรื่องของการเชื่อมโยงอีกหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งทั้งนี้กัมพูชาก็ทราบดีนะครับ แล้วก็พยายามลดแรงกดดันตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพื่อให้เขาได้เปรียบในการเจรจา JBC ในวันนี้เหมือนกันนะครับก็คือเขาก็ประกาศว่าเขาอาจจะหาทางเลือกใหม่ๆ
ครับ
ในเรื่องของพลังงาน
อืม
ในเรื่องของไฟฟ้า
ครับ
ในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะกดดันทางภาคเอกชนของเรา
ครับ
ในเรื่องสินค้า ในเรื่องบริการ
อืม
ในเรื่องการถ่ายทอดภาพยนตร์บันเทิง
ครับอืม
ของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมแล้วก็ทำรายได้ให้กับคนไทย
อืม
ให้กับบริษัทไทย ทั้งหมดเหล่านี้ก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลักการแล้วก็การดำเนินการนะครับ ที่ทำกันอยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็คงต้องไปดูว่าการประชุมจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะลดการเผชิญหน้าระหว่างกันได้หรือไม่ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ใหญ่สุดของการประชุม
ครับ
JBC นะครับ
อืม
กระทรวงการต่างประเทศก็จะหาทางที่จะพูดคุยกันกับทางฝ่ายกัมพูชานะครับเพื่อกำหนดท่าทีกำหนดแนวทางกำหนดประเด็นในการที่จะลดการปะทะใน
ครับผม
สองสาม รูปแบบนะครับ รูปแบบหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องกำหนดเส้นในการปฏิบัติการของทหารทั้งสองฝ่ายให้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม ครับ
เส้นปฏิบัติการหรือ line of operation ที่เขาเรียกกันในภาษาทางการทูตก็จะช่วยให้ไม่มีการปะทะกันในอนาคตนะครับ และถ้ามีการปะทะกันก็อาจจะกำหนดมาตรการอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า
อืม
rule of engagement หรือว่าหลักปฏิบัติเมื่อมีการปะทะเพื่อลดระดับของการปะทะลงนะครับ
ครับ
สองส่วนนี้ก็น่าจะอยู่ในกลไกที่พูดคุยกันแต่กัมพูชาจะพูดคุยหรือไม่
อืม
ก็เป็นเรื่องนึงแต่ว่าเราก็พยายามโน้มน้าวให้เขาพูดคุยเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่
ครับ
สามสี่จุดที่กัมพูชากำลังดำเนินการไปฟ้องศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แยกกันไป ในภาพรวมสุดท้ายครับคุณท็อปครับ
ครับ
การประชุมก็จะมีท่าทีที่ทางรัฐบาลไทยทางสภาความมั่นคงของไทยได้กำหนดไว้แล้วนะครับ
อืม ครับผม
เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าให้ทีมไทยทุกทีมนะครับยืนยันท่าทีของไทยในการปกป้องอธิปไตยให้ชัดเจนขึ้นนะครับบูรณภาพแห่งดินแดนทำตามหลักกฎหมายไทยกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็รักษาสมดุลอย่าให้เกิดปัญหาและที่สำคัญคือก็ยืนยันว่าเราไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วก็เราก็จะ
อืม ครับ อืม
หลีกเลี่ยงการยกระดับปัญหานี้ไปสู่สากล คือพูดง่ายๆว่าก็ให้กระทรวงต่างประเทศไทยไปทำความเข้าใจกับนานาชาติทูตานุทูตนะครับแล้วก็พันธมิตรของเราในเวทีโลกด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ไทยถูกปิดล้อม
ครับอืม อืม ครับผม
แต่ทั้งหมดเหล่านี้จะสร้างความเจ็บปวดให้กับกัมพูชาเพียงพอที่จะหันมาคุยกับเราในกรอบที่เคยตกลงกันไว้แล้วหรือว่าถอยออกไปจากพื้นที่ที่เข้ามายึดครองหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการประชุม
อืม
จี บี ซี ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็การกดดันในภาพรวมอย่างต่อเนื่องอีกส่วนหนึ่งครับคุณท็อปครับ
ครับ อืม ครับ อาจารย์ครับ ทีนี้ครับ เราเห็นท่าทีของทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็เหมือนมี เราอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็น structure หรือเป็นกลวิธีกลยุทธ์ในการโต้ตอบแบบเป็นเป็นลำดับชั้นหรือมีการวางแผนเลย โดยเฉพาะที่น่าจับตาคือมีภาพของ นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของทางกัมพูชาเนี่ยหารือกับท่านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา จุดเนี้ยอาจารย์มองยังไงแล้วก็มันมีผลกับการเมืองโลกไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็นนโยบายสามง่ามของกัมพูชาที่ผมได้
อืม
นำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็เคยคุยกับผู้สื่อข่าวหลายสำนักรวมทั้งคุณท็อปด้วยนะครับว่าการดำเนินนโยบายสามง่ามโดยเฉพาะง่ามที่เป็นง่ามหลักไปสู่สากลนะครับไปสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ
ครับ
ไอ ซี เจ
ครับ
ไปสู่สหประชาชาติโดยเฉพาะคณะมนตรีความมั่นคงแบบคราวที่แล้วแล้วก็ไปสู่นานาชาติที่เป็นพันธมิตรอย่างเช่นฝรั่งเศสจีนสหรัฐเป็นนโยบายของกัมพูชาที่ชัดเจนที่สุดนะครับในรอบหลายปี
ครับผม
นะครับแล้วก็นำโดยประธานองคมนตรีของทางกัมพูชานะครับประกอบกับขาหลักตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการทหารนะครับที่ดำเนินการเชิงยุทธการเชิงรุกเข้ามาในเกือบสามสิบพื้นที่
ครับ อืม ครับ
ในการดูแลของกองทัพภาคที่หนึ่งและภาคที่สองซึ่งขณะนี้บางจุดก็ค่อนข้างล่อแหลมอย่างเช่นที่ช่องบกนะครับก็เขาดัดแปลงภูมิประเทศแล้วก็
อืม ครับ อืม
เอาอาวุธเข้าไปในพื้นที่ทำให้เราอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบก็ต้องเจรจาในกรอบ เจ บี ซี ในวันนี้ด้วยนะครับในขานี้แล้วก็ส่วนที่สามเขาก็ดำเนินการทางการทูต
อืม
นะครับแล้วก็ดำเนินการกับเราในแง่ของการประชุมในลักษณะที่ค่อนข้างปรองดองซึ่งก็ปกติครับคณะทำงานหรือระดับปฏิบัติงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับนโยบายเป็นอย่างไรเขาก็เดินอย่างนั้นแต่ว่าในส่วนนี้ก็จะสอดคล้องกับการที่จะให้ฝรั่งเศสหรือว่าให้
อืม
พันธมิตรของเขารวมทั้งจีน
ครับ
ออกมาแถลงการ
อืม
บางอย่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคุณกับทั้งสองฝ่ายก็จริงแต่ว่าถ้าดูลึกๆแล้วในกรณีฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นการยืนยันความชอบธรรมของแผนที่ฝรั่งเศส
อา ครับ อื
เป็นการยืนยันความถูกต้อง
ม ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการยืนยันบทบาทของฝรั่งเศสว่าน่าจะสนับสนุนกัมพูชานะครับในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศแล้วก็
ครับ
ในเวทีสากลซึ่งเรื่องนี้เราต้องระวังมากนะครับทั้งที่ทางฝรั่งเศสทางประธานาธิบดีโดยเฉพาะก็มีความคุ้นเคยกับผู้นำไทยหลายคนนะครับและได้เยี่ยมเยียนกันมาตลอดเวลาแต่ผลประโยชน์ของฝรั่งเศสใน
จริงครับอืม อืมครับ
ภูมิภาคตรงนี้
อืม ครับ
คุณท็อปก็อาจจะพอทราบแต่ท่านผู้ฟังอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าจริงๆฝรั่งเศสเนี่ยมีการลงทุนค่อนข้างมากในเรื่องพลังงานนะครับบริษัทของฝรั่งเศสเนี่ยลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเมียนมา
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ในอ่าวไทยนะครับในบางกรณีถูกคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปนะครับก็เปลี่ยนแปลงวิธีการในการลงทุนอย่างเช่นในเมียนมาแต่ก็ยังลงทุนยังมีบทบาทอยู่ที่สำคัญคือฝรั่งเศสมีนโยบายที่เราเรียกว่าอินโดแปซิฟิก
ครับ
ก็คือมีการวางการลงทุนผลประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญวางกำลังของกองทัพเรือฝรั่งเศสด้วยนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่อินเดียไปถึงจีนนะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็พอเห็นแล้วนะครับว่าฝรั่งเศสมีกองเรือมาเยี่ยมเยียนไทยมาลาดตระเวนร่วมกับสหรัฐในภูมิภาคนี้เป็นชาติเดียวนะครับในสหภาพยุโรปที่มีความชัดเจนที่สุดในเรื่องนโยบายอินโดแปซิฟิกในเรื่องการลงทุนในเรื่องพลังงาน
ครับผม
นะครับแล้วก็ในเรื่องการลาดตระเวนทางเรือเพราะฉะนั้นการที่ฝรั่งเศสได้ออกมาแสดงว่าใกล้ชิดกับกัมพูชาก็เป็นสัญญาณเตือนให้เราทราบว่าเราอาจจะต้องทำงานกันหนักมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะคุยกับทั้งฝรั่งเศสทั้งพันธมิตรของเขาแล้วก็ต้องหาทางในการที่จะเพิ่มน้ำหนักผ่านทางฝรั่งเศสเพื่อกดดันกัมพูชาด้วยแต่จะยากมากนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเคยปกครองกัมพูชาเกือบร้อยปีพูดง่ายๆว่ากัมพูชาก็เป็นประเทศบริวารเก่าของฝรั่งเศสซึ่งเขาก็คงจะต้องดูแลบริวารเก่าหรือว่าหลังบ้านของเขาก่อนที่จะมาดูแลเราครับ
ครับผม ใช่ครับ อืม ครับผมก็ชัดเจนครับเหมือนเป็นการแบบเหมือนชดเชยเนาะที่เคยมายึดเป็นอาณานิคมไว้อะไรแบบเนี้ยครับอาจารย์ครับทิ้งท้ายครับเนื่องจากการประชุม JBC วันเนี้ยเชื่อว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะรู้จักกับท่านที่เข้าร่วมเป็นตัวแทนฝ่ายไทยหลายคนอยากให้อาจารย์มีข้อแนะนำหรือส่งกำลังใจให้กับคณะกรรมาธิการฝ่ายเราเพื่อให้การเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่นลุล่วงตามวัตถุประสงค์ฝ่ายไทยครับ
ครับก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับกับทีมของเราไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่าง
ครับ
ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเวทีนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทยโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นการสนับสนุนให้กำลังใจก็สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีความสามารถอยู่แล้วแล้วก็สามารถทำงานได้ดีถ้าทางฝ่ายนโยบายกำชับการปฏิบัติให้อยู่ในกรอบแล้วก็เป็นเอกภาพนะครับอีกส่วนหนึ่งคือเราก็มีทีมพิเศษหลายทีมที่ขณะนี้ได้มีการจัดตั้งรวมทั้งกัมพูชาก็มีการจัดตั้งทีมพิเศษที่จะไปศาลโลกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสมาชิกของทีมพิเศษบางคนก็อาจจะได้ร่วมนะครับในการประชุม
ครับอืม ครับ
JBC คราวนี้นะครับแต่
อืมครับ
ครั้งต่อไปในการประชุมในกรอบต่างๆกับกัมพูชาทีมพิเศษอย่างเช่นทีมเฉพาะกิจเพื่อติดตามแก้ไขสถานการณ์ที่ รัฐบาลได้ตั้งโดยมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทางมติทางมชนี่นะครับ
ครับ
ก็จะช่วยเสริมทั้งในสนับสนุนในแง่ของข้อมูลเพราะว่ามาจากฝ่ายการทหารมาจากฝ่ายความมั่นคงก็เยอะ
ครับ
ครับมาจากฝ่ายการค้าการลงทุนก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ความมั่นใจของทีมไทยแลนด์ในการเจรจากับกัมพูชาซึ่งเตรียมตัวมานานแล้วก็ค่อนข้างพร้อมประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คงจะต้องให้กำลังใจและก็เสริมความเข้มแข็งของทีมไทยแลนด์ที่จะไปช่วยเจรจาให้เรากับกัมพูชากลับมาเป็นมิตรประเทศที่ดีครับ
อืม ครับ อืม ครับผม ก็ขอทุกท่านนะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีม JBC ไทยที่ไปร่วมเจรจาในวันนี้ครับ และเช่นเคยต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากร ท่านนักวิชาการอิสระ และผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ โอกาสหน้ามีประเด็นต่างประเทศก็ต้องขอเรียนเชิญอาจารย์มาร่วมพูดคุยให้มุมมองที่แหลมคมกับทางท็อปแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ